ปัญญาทางโลก เราก็ไปเรียนปริญญาตรีโทเอกได้ความรู้ไปประกอบสัมมาอาชีพได้ความเฉลียวฉลาดทางโลกทำมาหากินนะหาเงินหาทรัพย์ได้นะแล้วก็เรียนปัญญาทางโลก ความหมายกับปัญญาทางธรรมปริญญานะ ทางธรรมเขาเรียกว่าเราต้องรอบรู้ทุกข์นะครั้งปริญญายังเราต้องรอบรู้ทุกข์ สรุปรวมมาว่าอุปาทานขันธ์คือความที่เราไปยึดขันธ์ทั้งห้านั่นแหละเป็นทุกข์ เราไปยึดขันธ์ทั้งห้าว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือย่อลงมาว่ากายกับใจเนี่ยเป็นทุกข์ของเราเนี่ยเป็นตัวทุกข์ ทำวิปัสสนาเนี่ยเรียนรู้เรื่องนี้ทุกข์อันนี้จนแจ่มแจ้ง คือเราจะเกิดปัญญาขึ้นไปเรื่อยๆก็หมายความว่า เราสำเร็จ การศึกษาเรื่องความทุกข์ เขาเรียกจบกิจพรหมจรรย์จบแล้วไม่ต้องเรียนอีกมันจะหมดทุกข์เป็นปริญญาเนี้ยมันจะหมดทุกข์พูดง่ายรอบรู้ทุกข์แล้วจะหมดทุกข์สิ้นทุกข์ในปัจจุบันนะ เพราะทุกข์มันเกิดที่เราเราไม่รู้ไงเรารอบรู้มันก็ดับทุกข์ได้จบปริญญามันได้ปริญญานะพระพุทธเจ้า
ค่ะ
นะทีนี้ไอ้ปริญญาเนี้ยเป็นคำพระไงก็เขาเอาไปยืมไปใช้ทางโลกไงมันก็เลยกลาย เป็นปริญญาทางโลกปัญญาก็เอาจากทางพระไปก็ไปใช้ทางโลกมันก็เลย เกิดความ สับสนภาษา